เอานะครับผมสวัสดีทุกคนใช้ออกซิเจนหายใจกันในตอนนี้ด้วยนะครับมากับ Dragon Ball Legends อีกแล้วนะ รอบนี้เนี่ยมาแปลกนะครับ เพราะว่าโกฮังเนี่ย ผมรู้สึกว่าโกฮังยังเป็นตัวละครที่น่าสนใจใน meta ปัจจุบันนะครับด้วยความที่ว่าโงกุล ยู แอล สีเหลืองเนี่ยไม่ว่าจะเล่นกีตาร์กีตาร์เจอมันตลอดนะครับรู้สึกว่าโกฮังสีแดงที่มันเคยแบบดุดันในอดีตเนี่ยมันจะแก้โงกุลใหม่ได้หรือเปล่านะครับและก็ดาวที่ผมมีเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าอูฟูสุดๆนะครับเรียกได้ว่าโชคดีหรือเรียกว่าเกลือเดียมันมาได้ตอนหลังนะอันเนี้ยมันไม่ได้ตอนแรกๆนะครับก็ตรงนี้เนี่ยทีมเนี่ยก็ถือว่าเป็นหน้าตานี้เลยนะเป็นซาก้า The Movie นะครับคิดถึงโกฮังเพราะว่าคูลเลอร์เนี่ยไอเมทัลเนี่ยมันได้แบบว่าเข้ามาในเกมจริงแล้วมันเป็นสีม่วงนะครับกลายว่ามันจะสามารถ buff กับโกฮังได้นะเวลาเราเจอเจ้าโงกุล ยู แอล สีเหลืองเนี่ยเราใช้โกฮังสู้ถ้าเราเจอฟรีเซอร์สีเขียวใน ยู แอล เนี่ยเราใช้เมทัลสู้นะครับส่วนโงกุลก๊อตเนี่ยมันเป็นตัวล้างสีตลอดเวลาอยู่แล้วตัวมันเก่งนะครับเพราะงั้นก็คิดว่าตัวนี้เนี่ยมีเป็นยืนพื้นไว้เนี่ยโอ้โหสบายหมูเลยนะฮะในส่วนของการ์ดที่ผมใส่เนี่ยแอบแบบแอบอยากให้มันมีการ์ดดีกว่านี้นะแต่ว่าผมหาไม่ค่อยจะได้นะครับก็จะเป็นใบนี้เลยเน้นการ์ดฟ้าเน้นหมัดให้มันเนาะใบที่สองก็เหมือนเดิมนะครับใบนี้ยังดีอยู่นะก็เน้นฟ้านะครับเน้นหมัดเหมือนเดิมแล้วก็ใบที่สามเหมือนเดิมเลยนะครับยังเน้นฟ้าแล้วก็เน้นหมัดคือใบที่ดีกว่านี้เนี่ยมันจะเป็นใบที่แบบต้องพึ่งทีมอ่ะอ่าเป็นใบที่แบบว่าพึ่ง stack ของทีมนะครับใบนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีน่าสนใจนะแต่ว่าผมมีเกรด Z ก็เลยไม่อยากใส่นะไปใส่ใบอื่นดีกว่านะครับไอ้พวกใบที่เป็น pure damage เนี่ยมันก็จะแบบอืมเนี่ยอย่างอันเนี้ยมันบังคับเป็นเล่นไฮบริดอ่ะผมเสียดายนิดหน่อยนะแล้วก็ใบอื่นๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีนะครับ movie เอยเนี่ยอันนี้ก็ไม่มีฟ้าให้นะครับอยากได้ฟ้าด้วยอยากได้ pure ด้วยอาจจะขอมากไปไงเออมันเลยไม่ให้นะครับเสียดายนิดหน่อยเอาเป็นว่าหน้าตาทีมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้เลยนะอยากได้ดูทีมมาจัดไปเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกไปได้นะครับรอบนี้เนี่ยไม่รู้จะเอาทีมอะไรมาจริงรู้สึกว่าอันนี้โดนใจผมสุดแล้วตอนนี้ let's go มาในทีมแรกกันเลยนะครับทีมแรกก็ถือว่าน่าตึงมือนะคือพี่แกรวมตัว meta ไว้หมดเลยนะครับมีทั้งโงกุล ยู ไอ ตัวใหม่โงกุลฟรีเซอร์เลยรอบนี้มา ยู แอล Double นะครับถือว่าเยี่ยมมากจะได้ลองสู้ให้เห็นเลยโอ้โหใบเดียวตัวระเบิดเลยมึงเมื่อกี้คือเอดูแลนมันแตกไปแล้วน่ะถือว่าอันนี้ crazy จัดนะครับถือว่าเวอร์มากที่เราได้มาอืมแล้วสวยสวนกับนี่แน่แล้วการ์ดเขียวได้นะครับตรงนี้เราจะเรียกฟ้าขึ้นมือหนึ่งใบนะมาเดี๋ยวผมลาสไปก่อนโดนตัดคีย์นะครับไม่เป็นไรก็เดี๋ยวค่อยลำต่อนะเหมือนเกมมันดูหน่วงๆหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับดูจังหวะมัน slow slow นะไม่เป็นไรได้อยู่ไปไหลต่อไปเลยนะครับลาสยัดแล้วถือว่าตามแบบที่เราคำนวณไว้ตอนต้นเลยนะครับที่คุยกันทำ damage ได้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะพอตีฟรีเซอร์ตีโงกุลแบ่งแยกกันเนี่ยฝั่งนู้นแปลว่าต้องกลัวเราเลยนะครับอือหือได้อีกรอบแล้วเราไหลต่อนะครับอย่าหมัดก็พอจังหวะนี้มาผมคิดว่าเขาน่าจะไม่เชนนะครับสวยงามได้นะมาตียัดลงพื้น damage แรงเลยครับถ้าเปลี่ยนเป็นเจ้าโงกุลมาโงกุลตายการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเอาเป็นฟรีเซอร์เหรอผมว่าฟรีเซอร์ไม่น่าทนพลังขึ้นเต่าหนึ่งร้อยล้านเท่าของเราได้นะครับ มันทนได้ว่ะ Quick Move แตกไหมสวยงาม มาให้มันเติมเลือดมาหลบได้นะครับแล้วโกฮังหนีจุ๊บฟ้าไปนะครับนีเกหลบเอ้าแล้วโดนเฉยตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ยโอ้โหสวยนั้นแตกโอ้โหตายเลย <laughs> โอ้ยนี่อันนี้สวยจัดอืมมาแล้วหมัดเอ้าแม่งกดหมัดไม่ทันโอ้โหนี่ไฟแก่นะครับแม่งเอ้ยสวยเลยโดนตื้อไปนะครับไม่เป็นไรอยู่นี่เกตเต็มพอดีถือว่าโกฮังนี่มันผ่านมาเป็นปีแล้วนะมันยังถึกอยู่เลยนะครับโดนโงกุลใหม่ตีโดนโงกุลน้ำเงินตีผมว่าไม่ค่อยไม่ค่อยแรงมากอ่ะเออดูดิผมไม่รู้ว่าเกมมัน balance ได้ดีขึ้นหรืออะไรนะครับน่าจะมีการปรับเรื่องดามง damage อะไรกันมาตอนหลังนะแต่ว่ามันมันมันดีมากจริงๆอ่ะโกฮังเนี่ยยิงตายเลยไหมตายเลยไหมไม่ตายว่ะแม่งปึ๊บเรียบร้อยอย่างนี้ก็ตายดิครับ baby ตายสิครับ baby โอ้โหไม่ได้ว่ะอืม drop ไปเลยนะครับดูสถานการณ์ก่อนตอนนี้โงกุลมันใช้พลังเกิดไปแล้วนะเพราะงั้นเราจะสามารถสู้ได้อย่างสบายใจเลยนะครับโอ้ damage แอบเขาเรียกว่าไงเบาอยู่เพราะว่ามันมีล้างสีเรานะครับโอเคหมดแล้วเย้แค่มันเชนมันฟรีเซอร์กันเหรอเนี่ยโอ้โหโดนปึ๊บมามาไปเรียบร้อยนะครับโดนเราหลบไปหนึ่ง dodge แล้ว พี วี นะครับเราได้สวยงามเหมือนเดิมนะครับดังกลยุทธ์เดิมเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมโอโจ้ด้วยแล้วตายอันนี้ผมเชื่อว่าตายไม่มีทางหนีโอ้โหมันเอาว่ะไม่ได้แล้วตรงนี้ต้องยื้อก่อนนะครับต้องยื้อก่อนมาดูสถานการณ์หลบมันหนึ่ง dodge แล้วการ์ดเขียวขึ้นแล้วยังไงต่อ ultimate ยัดสองล้านสองผมว่าไม่น่าได้นะครับผมคิดว่าซุปเปอร์ไซยากรผมมันไม่น่าลูด damage ได้แรงขนาดนั้นนะอืมดันขึ้นฟ้าไปไม่ตายจริงด้วยเขียวไปเลยถามว่าทำทำไมไม่มีประโยชน์หรอกครับทำไปงั้นแหละบายบายได้ไหมผมไม่ได้ว่ะโอ้โดน damage อุ้ยถือว่าโดน damage แรงมากเลยเนี่ย damage ต้นเนี่ยต้อง change นะครับให้ดูแลนแตกไม่ได้คือถ้า Rising มาเนี่ยโกฮังมีซับเขานะครับอ้าวสวยตรงนี้เดี๋ยวผมสับนะครับนี่แปลงร่างเลยผมคิดว่าตรงนี้เรา Rising ชนไปเลยดีกว่านะครับยังไงฝั่งนู้นมันโดนลบเกตหลบไปแล้วยังไงโอ้โหไอ้นี่มันสมองมันสมองมันล้ำเลิศนิ่งโอ้ไม่ทันกะจะเคาน์เตอร์กดไม่ติด reflect แก่นะครับโถ่เอ๋ยตายไหมเนี่ยผมก็ตายนะครับ phase เนี้ยโอเคไม่น่ารอดไม่รอดโอ้โหเปลี่ยนไม่ทันนะครับคูลเลอร์เราเสียไปหนึ่งร่างเท่านั้นไม่เป็นไรแค่หนึ่งร่างถือว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ damage มันแรงอะฝั่งนู้นเน่ะเอาละมันกะจะปิดชีพเราละมันกะจะล่อตูดเหล็กๆของเราละอย่าอย่าไม่ให้ตูดเหล็กก็มีหัวใจเย่เคมึงเอาทุกอย่างเลยปะเนี่ยไอหมอนี่มันทุ่มหมดตัวจริงๆนะครับแม่ง all in อะแม่งทั้งแบบไกลการ์ด ultimate ทั้ง Rising อื้อฮือ มีเบจิโต้เวอร์ชัน ยู แอล การ์ดเท่ๆด้วย แล้วผมไม่ได้สุ่มไว้นะครับอันนั้นน่ะ ห่วงเพชรไปเอาโงกุน ยู แอล ไง อ้อ แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ย ที่จริงเนี่ยตู้ของทาเลส แล้วก็ ยู แอล Golden Freezer เข้ามาแล้วนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้พูดถึงมันใช่ไหม ผมคิดว่าทาเลสยังสุ่มได้ แต่ถ้าคูลเลอร์ เอ้ย ไม่ใช่คูลเลอร์ Golden Freezer เนี่ย ผมว่าน่าจะต้องรอการ์ดนะ ผมว่าตัวไม่ค่อยจำ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ว้าวซ่า เออ ตัวไม่ว้าวซ่ามากเลยครับ แล้วตายเลยแม่ง ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็สุ่มได้แหละ เอาจริงๆผมก็ไม่ได้ขัดศรัทธาใครนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน แต่ส่วนตัวผมมองว่า ถ้าจะเลือกสองตัวนี้ผมไปเลือกทาเลสดีกว่า ทาเลสยังพอเล่นได้จริงๆนะ เพราะว่ามูวี่มันกำลังมานะ เหมือนเดิมเลย ตรงนี้ดูทรงแล้วผมคิดว่าผมน่าจะต้องนี่ Overdrive นะครับ โอเคเป็นโงกุลว่ะ คาดหวังให้มันตายอยู่นะ damage สามเอามา แล้วก็ damage สองมา ได้อยู่นะครับ โอเค ได้ ได้สองถือว่าดี อืม ไม่ตาย ไม่ตายไม่เป็นไร เราต้องฟ้าก่อนนะครับ ยูนิเกตเต็มถึงจะล้างสีมั้ง นี่อะสวนเลย ยังไงตรงนี้ถ้าไม่เชนมันตุยนะครับ อ่า แล้วยอมเชนจริงด้วย โอ้โหแม่ง จังหวะนี้คือแบบโงกุลก้อนแล้วนั้นรีบตายอ่ะ อ่ะ ชาร์จ overdrive เล่นๆ อื้อหือกะว่าจะหลอกมันนะครับ มันจะตีเราจริง แล้วสามใบตายแม่ง overdrive มาวะ ไม่ทันนะครับ คืนนี้ยังไงก็ตายแล้วล่ะ ก็กดตามยถากรรมไปให้มันได้ buff น้อยๆนะครับ โหมันเติมเลือดสามอะกูถามจริง เอาเลือดแน่นนะน่ะ มา หายไปสองเฟสแล้ว ต้องทำดีๆนะครับ เออ เคาน์เตอร์เลยสวย มา เปลี่ยนตัว เอ้า เปลี่ยนดิ เปลี่ยนตัว กดไปแล้วเพื่อน อันนี้ผมโกรธเกมมาก ผมกดเปลี่ยนตัวไปแล้ว แล้วก็แบบทิ้งหน่วงวิไว้ให้แล้วนะ แบบหลัก อาจจะเป็นหลัก millisecond ไง มันอาจเลย <chuckles> มันไม่ยอมให้อะแม่ง อือ ทีไปไม่ตายเลยครับ เราไม่ได้ล้างสีอยู่ อื้อฮือ ทีมเราอุตส่าห์ชนะสีเขาแบบ perfect เลยนะทั้งทีมเลยนะครับ มันก็ชนะเราเหมือนกัน แต่ว่านั่นแหละ คือผมว่าผมจัดมาอยู่ในกลุ่มที่ผมโอเคไง last ไปแล้วสวยนะครับ ตรงนี้ดูทรงแล้วผมว่าต้องเอานะครับ ยังไงฝั่งนู้นมันไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่มีใครมี endurance แล้ว ผมว่าเรากินฟรีตรงเนี้ย ถ้าไม่พลาดนะครับ ถีบเลยได้คลิกมาหนึ่งที คือมึงมีจุดกลางอกเอาไว้ถีบง่ายมาก ฟรีเซอร์ขอบคุณมาก เออ นี่ไงซัดเลย ไอ้น้องชายของพี่ เอานี่ไปกับตู้ตู้ตู้อ่ะ อื้อหือ เอานี่ไปด้วย ไอ้เมียน้อยตายซะ เรียบร้อยนะครับ ได้มาหนึ่งละ เมนขู่เลย มาพ่อ ตอนนี้พ่อจะโดนทีบหรือเปล่านะ ยังไงคุณพ่อ พ่อหลบได้ โอ้ พ่อหลบได้ผมก็โดนตีดิ <laughs> ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวปล่อยรับไปก่อน ปล่อยรับไปก่อน โอกาฟ้าว่ะหนีเลยนะครับ ไม่ให้ ผมคิดว่าไม่น่าจะตุยเยสนะ คูลเลอร์เนี่ยผมว่าผมไม่ค่อยเคาน์เตอร์นะครับ รู้สึกการ์ดเขียวแม่งเคาน์เตอร์ค่อนข้างจะไร้สาระ เออ เอาไว้จังหวะแบบเนี่ย คือที่จะบอกว่ามันไร้สาระเนี่ย คือพอเคาน์เตอร์แล้วเนี่ย มันเล่นต่อไม่ได้ไง มันต้องมานั่งแก้เกมต่ออะ เนี่ยเห็นไหมมันยังมีลงมีหลบอะ อื้อฮือ ถ้าไม่มีฟ้าเล่นต่อยากเลยนะครับ แล้วมันเป็น ยู ไอ อีกด้วย โอ้ไม่ตายแม่ง อือ เอาเคาน์เตอร์ไปให้คนอื่นใช้ดีกว่า เฮ้ยหลบก่อนหนึ่ง dodge สวยหนึ่ง dodge ได้เรียบร้อย โอ้โหมันมีเสมอสีอ้าวเสมอสีมึงหายแล้วคือไงก็เจ็บดิครับโอ้ถ้ามี Rider Kick นะ ถ้า Rider Kick โผล่มานะ อือหือก็โผล่มาจริง โอโตซังโกเมนไซเนะ คิโมจิเดสกะเอ้าโอโตซังอีกร่างนึงไม่เอา นี่ไงคิโมจิเดสกะอันนี้ไม่ให้ อืมกูซัดเลย โอโตซังโอโตซังอือหือโอโตซังเหลือแปดวิโอโตซังอย่าอย่ายื้อกูขอร้องกดเติมกดเติม หลบหนึ่ง dodge ไม่ให้ผมว่าไม่ตายว่ะ damage เนี้ย ผมว่าหนึ่งล้านมันไม่น่าไม่น่ารอดปะเฮ้ยหรือมันมันมันจะรอดปะ หรือยังไงซ้ำไหม โอ้โหแม่งซูเปอร์โนวาโอ้โหคูเลอร์ โอ้โหสามแสนตรงนี้ผมยืนเมมไว้นะครับคือเราไม่เหลือหลบไม่เหลืออะไรไงโอ้โหโดน อือหือถ้ามันการ์ดมาอีกสองใบเราแพ้ damage ได้เลยเนี่ย มาถัดมาเจอโงกุลเหมือนเดิมนะครับรอบนี้มีคุยลินแทรกเข้ามาด้วยนะครับ ซองโกคูดา มาซุนแฟมโอ้โหหมัดเข้ามามาสไตล์แปลกนะครับ เฮ้ยชึบโดนแม่ง damage แรงมากสองใบครึ่งหลอด เกเชเลยนะครับ มาถือว่าฮังบีสรับได้ดีนะ ต่อให้แพ้สีผมว่ายังพอรับได้อยู่แต่ว่าหนีดีกว่าอย่าหาอย่าหาทำเลยอย่าหาเจ็บเลย โงกุลยูไอแม่งตึงนะครับ ฮึบไม่ให้จะกินฟรีไม่ให้บลัส อันแน่ไอ้นี่ทำทรงมันทำทรงมีของเปล่าอ่าไม่ทำเลยครับดีมาก ยังไงมันทำทรงมีของต่อไหมเปลี่ยนตัวไหมโอเคเปลี่ยนถือว่าสวยนะครับระเบิดหรือเปล่าระเบิดไหม ระเบิดไหม Angry ยัง Angry ยังไม่ยังยังไม่ Angry โอ้โหโดนเลยแม่งเอ้ย มาตรงนี้เราเชนได้สองอย่างเลยครับเฮ้ย อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันหัวหมอหรือว่า มันอะไรนะมันเลือกเชนตัวที่เราชนะสีเหรองงว่ะ คือโกฮังบีสเราเนี่ยมันเชนเป็นบาสนะครับไอ้นี่มันหัวหมอมันคิดเผื่อการไกลหรือว่าผมคิดมากไปมีสองอย่างแม่ง เวนเอ้ยโดนเลย อือแถบไล่ไปก่อนหนึ่งทีไม่เป็นไรนะครับ ถ้า unique gauge มันออกได้หนึ่งอันก็ถือว่าดีโอเคไม่ให้เว้ยอ่ะหัวออกโอ้โหแม่งไม่ให้ว่ะ ฮึบ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งยื้อ ฮึบหลบมาก่อนหลบมาก่อนหลบมาก่อนไม่ให้ยังไม่เล่นนะครับยังไม่ต้องเล่น ทำจังหวะอย่างนี้ไปเรื่อย สวยงามได้เลยครับ มาเรียบร้อยเลยได้การโคบนะ เชนเป็นคูริลินเหรอโอ้โหใบเดียวเกือบครึ่งหลอดคูริลินมึงตายแน่อ่าเหมือนมันรู้ไงเหมือนมันได้ยินเราพูดนะครับให้เขียวโกฮังไปใช้เลยนะ มา ตรงนี้ผมคิดว่าผมสามารถเซตฉากตายได้หนึ่งทีถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำ damage ได้เกินครึ่งหลอดนะครับ ขอให้เกินครึ่งหลอดอ่ะขออีกใบหนึ่ง โอ้โหไม่ได้ว่ะ ไม่เป็นไรผมคิดว่ามีโอกาสนะตรงเนี้ย ผมทำการชาร์จและดอก combo เอานะครับนี่ล้าง gauge หลบ step โกฮังเหมือนเก่านะเนี้ย อื้อตายไหม โอ้โหสวยลูกพ่อโอ้โหโคตรแรงอ่ะ It's a set is now โอ้โหยังตึงโกฮังกู <laughs> ใบเดียวตุยไหมนะมึง เมื่อกี้ถือว่าเลือดมันประมาณล้านหกล้านเจ็ดเลยนะ ผมว่าซัดตายถือว่าคุ้มมาก overdrive ไม่โดนไม่เป็นไรนะครับ ไม่ใช่ overdrive ดิเขาเรียก fast kick เออ นี่โดนตุยท้องไปไม่ให้เล่น แถบไล่ไปหนึ่งที อืมเอาออกไปก่อนหนึ่ง gauge นะครับ เนี่ยเนี่ยไอ้นี่สายรอนะเดี๋ยวรอมากกูระเบิดนะจะระเบิดนะกูจะโกรธนะนี่โดนโกรธเลย angry นะโกรธมากอะ่ะ ผมคิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนเป็นคูลินนะครับเดี๋ยวผม overdrive เลยน่าจะได้ เอ้าเป็นโงกุลเหรอถ้าตายคือตายมาคือจบไปนะโงกุลอ่ะผมบอกให้ กูกดเลือดสามเลยนะเออโอ้โหมันมี damage แซมเลยเนี่ย ฮึบถอยเอาไม่ทันโธ่ ยืนมองสบตามาไปชั่วครู่นะครับเปลี่ยนโงกุลก่อนเอ้ยเปลี่ยนโกฮังก่อน หมัดไหมไลซิ่งต้องให้คูลเลอร์นะครับเอ้า ฉากนี้ผมสารภาพไปนะ ผมคิดว่า ผมกดทัน แต่ว่าใจผมลังเลดีว่ากดตรงนี้กดรอด คืออันนี้ดวงล้วนๆตัดสินใจโคตรพลาดเลยอันนี้ใช้คำนี้เลยคือ คือผมงกคูลเลอร์เว้ยไม่ใช่เลยนะคือผมมองว่าถ้าคูลเลอร์ลงมาโดนมันแพ้สีมันโดน damage หนักผมมองแบบนี้นะครับมันทำให้ผมตัดสินใจพลาดนะฮะเพราะงั้นระวังกันด้วย <laughs> โอ้โหคีหายไปสามแม่งเอ้ยไลซิ่งแล้วกัน อย่างน้อยอะ แล้วเหมือนจะไม่ได้เชฟเป็นโงกุล ยู ไอ ด้วยนะครับ น่าจะไม่ทันเวลานะนี่ถีบตรงนี้เลยหลบได้ไม่ยากหลบได้โอ้โหอ่ะ fair trade fair trade ถือว่าเข้าใจได้ เราหลบได้มันหลบได้โอ้ยโดนเออ เติมก่อนเติมก่อนนี่นะเติมพลัง โอ้ย art มันยังคงเท่ยังคงสดอยู่นะโกฮังทำไปเล่นใหม่เลยครับ ไม่ได้ฮะกะจะรอเมมนิดนึงแต่ว่ามันดันรอเราไซส์นะครับ ultimate หลุดนะอย่างเงี้ยระยะไกลอ่ะ ไม่ได้มาดิสโก้เทคในตอนนั้น โดนอีกครับ เรียบร้อยกันครบ อ้าวเปลี่ยนตัวชนะตัวเอ้ยตัวเปลี่ยนตัวแพ้สีมาก็โดนอีกเงี้ย drop ก่อนหนึ่งทีนะครับตรงนี้ผมกะเอาตายเลยนะ ผมคิดว่าเลือดมันเต็มแต่ว่ามันแค่สองล้านอะแล้วเห็นจาก damage ที่ผมทำได้เนี่ยมันเป็น damage ต้นด้วยนะตอนนี้ผม reset damage นะครับผมว่าน่าจะตาย นี่บอกแล้วตายก็คือตายสามล้านหนึ่งอะอย่างเวอร์ เป็น damage ต้นไงนี่ tap ไล่ไปก่อนนะครับ ไม่ให้ไม่ให้ยังไงยังไงอ้าวยืนผมว่ารอ overdrive นั่นไงว่าแล้ว ต่อยเลยนะครับเก็บ damage เพิ่มไป ไม่มีการโค้งไม่เป็นไรตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นทางบีสเลย โอเคเดี๋ยวเรียกฟ้าขึ้นมา เรา Rider Kick ได้นะครับแต่ผมมั่นใจว่ายังไงตรงนี้เขาก็ไม่กล้าเปลี่ยนเป็นโกเองโงกุลหรอก มันเสี่ยงเกินนะครับเปลี่ยนทำไมอะนะนี่ยัดเท้าไปเลย มาโอโตซังโอ้โห overdrive มากไปหน่อยนะครับ ก็จะแบบดึง step เล่นๆมันเตะเราจริงไงอย่าตายนะอย่าเพิ่งตายนะโกฮังกูไปละ ไม่ได้เดี๋ยว แอล เอฟ นะครับโอ้โหหนึ่งใบ หนึ่งใบพี่รอผมไปสี่สิบเปอร์เซ็นต์มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย แค่สามใบตายกูจะขี้ไป อือหือรอบนี้ไม่มีคูลเลอร์ไง ไอ้รอบนี้ไม่มี ยู แอล เขาเรียก ยู แอล Freezer ไงมันเอาตัวเราหนักเลยนะครับ ฮึบไม่ให้ไม่ให้ไอ้เขียววะหลบได้ดิ มา ตรงนี้คือเรามีฟ้านะครับ เราสามารถเขาเรียกว่า แอล แอล จบได้นะ แต่ถามว่าเราจะ แอล แอล ด้วยคูลเลอร์ไปทำไมกัน ถ้าเกิดว่าโกฮังเราสามารถ can do that ยัดปากไปเตะหน้า โอโทซัง เอาพลังไปซะพลังแห่งความรัก อือหือ ทิ้งกูไปเจ็ดปี เอานี่ไปกิน เออ ไป โอ้โห เอาลูกวิเดล ลูกวิเดลมานี่ลูก อืม กูลูกมึงฮะ โอ้
Don't go thinking I've gone soft yet.
ยังเป็นอบอุ่นหัวใจฉากเดิม เรารอบนี้เจอเป็น Lineage of Evil นะ นี่จะเป็นรอบแรกเลยที่ผมเจอคูลเลอร์แล้วก็เจอราชาโคเหมือนกันนะครับ คือยังไม่เคยเจอนะ เพิ่งเล่นมาเจอครั้งแรกเลย ตัวสีแม่งน่าเกลียด <laughs> คูลเลอร์ผมงงว่าทำไมมันสีมันน่ารังเกียจเงี้ย มันเป็นม่วงๆเลื่อมๆนะครับ สีอื่นไม่มีหรือ อ้าวฟ้านะครับหนีเลย รับ damage คุ้มอยู่แล้วโกฮังเนี่ยมันถึกนะครับ มา ยังไง ลาสยัดไป อือหือ ตอนแรกก็ตกใจว่ามันเคาน์เตอร์ได้หรือไง เออ กูก็เล่นอยู่ก็ไม่มีนะครับว่ามัน counter blast ได้ เกือบจะโมเมไปกับมันซะแล้ว งงเลยนะครับ มาทรง counter blast เนี่ย มา ยังไง มีใบไหม ไม่มีนะครับ ไม่เป็นไร ทิ้งเลย น่าจะ tap นะครับ รู้ว่าเราไพ่หมดนั่นไงว่าละ ฟ้า แต่ว่าทำทำไมเนี่ย ไม่ใช่ท่าระยะประชิด ลืมไง ฮึบ เอาว่ะเขาเชนนะครับ เป็นคูลเลอร์เหล็กอีกแล้ว มา อยู่ในเกตเราเต็มนะ เติมเลือดได้แต่ไม่มีตัดอะไรนะครับ เพราะงั้นต้องวัดให้สุดเลยตรงนี้ ฟ้าอีกแล้วเหรอ ผมว่าเสียเนี่ยเฟสหนึ่งเนี่ย ผมว่ามันได้นะ นั่นไงมันได้ เอ้ย มันไม่ได้ อุ้ย โอ้โห เราเหลือประมาณสามหมื่นแล้วเด้งเลือดขึ้นมานะครับ เออ เอาดิแรงไหมล่ะมึง รัด อันนี้กลัว ผมกลัวเคาน์เตอร์นะครับ นี่ไง ไม่ ไม่มีเคาน์เตอร์ drop combo ดิ นี่ไงว่าแล้วเชียว มันต้องเชนนะครับ drop ไปก่อนหนึ่งทอก โอ้โห แรงจัด แล้วยังไง ราชาโค ราชาขนมปังปิ้ง อ้าว ไม่เอาแล้วนะครับ ตรงนี้มันเอาคูลเลอร์ฟรีมาเล่นนะ ดูจังหวะแล้วผมว่า เดี๋ยวเราลำแล้ว drop combo ได้นะครับ จะได้ลำต่ออีกหน่อยนึง เอ้า ปล่อยตายเลย โอ้โห หยุด หยุด combo ด้วยการตายนี่แหละเทคนิคของคูลเลอร์ ตัวแม่งม่วงเลย แม่งยังกับอาเบะม่วง ฮึบ เรียบร้อยดิครับ เบบี เบบีก็โดนผมซัดเข้าที่หน้า เบบี อืม ยังไงต่อ อยู่นี่เกียร์เต็ม อยู่นี่เกียร์ตัดตัดคลิปกูไปห้า โอ้โห หยุด combo กูได้มากเลยเนี่ยเพื่อน ผมบอกแล้วคูลเลอร์ไม่หยุด combo ใครไม่ได้ครับ ไม่หยุดด้วยความตายคูลเลอร์เนี่ย โอ้คีไม่พอแล้วสวยเรียบร้อยโดนนะครับ เขียวมาหนึ่งทีนะ เพราะว่าตรงนี้เราจะสามารถล้างสีนะครับ นี่แปลงร่าง drop combo นะครับ ผมคิดว่าราชาโคจะลง และผมเนี่ยเดิมพันในบาทาพิภพสยบมังกรของผมเลยว่า สามารถถีบหน้าราชาโคเนี่ยออกจาก map ได้เลย มึงออกไปสองล้าน กูเห็นนะ ผมเห็นนะครับเมื่อกี้นี้ <laughs> มึงทำอะไร อืมซัดเลย เหมือนเดิม บาทาสยบพิชบมังกร กูพูดเหมือนเดิมไหมเนี่ย อ่ะ ถีบแม่ง เส้นเสียงคอเกือบแตกอ้าวบ้าไปอ้าวร้องไห้แล้วเนี่ย <laughs> เรียบร้อย บาทาสยบพิภพมังกรแม่งไม่เหมือนเดิมไม่เป็นไรดูสถานการณ์ก่อนนะครับ มีเคาน์เตอร์หรืออะไรยังไงนะกราฟโอ้โหแม่งเอ้ย ไอ้นี่มัน timing แม่นหรือว่ามันกะได้จังหวะพอดีเป๊ะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะมันเก่งเว้ย ไปรอรับไปเรื่อยนะครับคือทำ damage กับเราได้ไม่แรงอ่ะอา overdrive อ่ะ ผมยอมให้จ่ายไปเลยนะดีกว่าแบบเอาคูลเลอร์มาเสีย phase อ่ะ ผมเสียดูแลไม่ได้ทำเล่น โอ้ยเกือบเสียไม่เป็นไรไม่เสียอะไรเลยถือว่าคุ้มเลยครับเสียแค่เลือดอันนี้คุ้มสุด ถ้าเสียชีวิตเนี่ยไม่คุ้มแล้วโอ้โหฟ้ามาก็เรียบร้อยเลยครับพี่ชายอ่ะ แล้วพี่ชาย phase สุดท้ายแล้วใช่หรือไม่พี่ชายจ๋าพี่ชายพี่จ๋า พี่จ๋า อืมพี่จ๋าโดน blast หน่อยไหมตรงนี้เนี่ยใช้โงกุลไอ้ใช้โกฮังเนี่ยลงมาแบบ มาได้นะครับแต่แบบอือคลิปมันจะซ้ำอ่ะคลิปมันจะซ้ำน่าเบื่อจำเจเอานี่ดีกว่าเอาหุ่นยนต์ปองปอง อืมชเวฟ It's my favorite technique นี่นะคว้างไปเลยแล้วก็คำนวณ ChatGPT ก่อน ChatGPT ขึ้นปุ๊บเป็นไงบ้าง ChatGPT ค่ารายจ่ายเดือนนี้เท่าไหร่เอานี่ไปเลยเอาระเบิดไปไข่เอ๊ะไม่จะพูดเลยพูดไม่รู้เรื่องเลยเอาระเบิดไปใช้ค่าใช้จ่าย โอ้ยเหนื่อยกับตัวเองนะครับไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ชนะมาได้ ก็จบแล้วสำหรับคลิปในวันนี้นะครับพูดไม่รู้เรื่องสไตล์ช่องเราเหมือนเดิมนะฮะอยากให้ปรับปรุงอะไรก็ได้ยกเว้นเรื่องการพูดนะครับขอบคุณเหล่า member เหมือนเดิมนะฮะ